ครับ อี พี นี้นะครับ Ep สี่ ตอนนี้กุฏิวัดนะครับกำลังจะได้มุงแล้วครับ นี่เห็นช่างครับ ช่างมาไกลพอสมควรครับวันนี้ ช่างช่างยิ้มหน่อย เออ ตอนนี้ ใช้หลังคานะครับหลังคาสีเขียวธรรมชาติ เหมาะกับกุฏินะครับ ความสงบร่มเย็น ครับฝั่งนู้นก็จะเป็นโบสถ์นะครับโบสถ์โบสถ์นั้นก็ยังไม่ได้ ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้ามีจิตศรัทธาก็ช่วยกันด้วยครับ โบสถ์ยังไม่เสร็จดีครับ อันนี้จิตศรัทธาสร้างกุฏิถวายวัดก่อนนะครับ หลังนี้ งบประมาณทำเองครับ อาช่างช่างยิ้มอีกทีหนึ่ง ครับ <coughs> สาเหตุที่ มุงหลังคาช่วงตอนเย็นแบบนี้เพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนมากครับ เราก็เลยต้องใช้ช่วงของเย็นๆแบบนี้ครับ เวลาจับก็จะได้ไม่ร้อนมากเกินไปครับ วันนี้อุปกรณ์ สว่านยิงสกรูบนหลังคานี้ก็มีปัญหาครับไอตัว ตัวน็อต หัวยิงเนี่ยมันเบี้ยวครับ ยิงยิงไม่ได้ต้องใช้ตะปูนำ นี่ครับช่างช่างจะตอกตะปูนำแบบนี้ครับ นี่ครับ ช่างตอกให้ถูกรูนะครับ
ตอกอะถูกรู้แต่ถูกเปหรือเปล่า
ครับ โอเคครับ มาครับ Ep สี่ นะครับ มาดูอันนี้ได้มุงแล้วครับ ใช้สีหลังคาเป็นสี สีเขียว ไงช่างร้อนไหมครับด้านบนร้อนไหม ไม่
รู้สึกว่าเหนื่อยๆนิดนึงนะครับ ไม่ร้อนครับ
อ่าเหนื่อย
รู้สึกว่าจะถึงเวลา
อ๋อ
บริโภค น้ำอมฤตแล้ว
ช่างบอกถึงเวลาแล้วครับ นี่ครับ นี่ได้มุงแล้ว ก็อาจจะไม่มีไม่ได้ตีฝ้านะครับ ก็จะโชว์โครงไม้ ลักษณะโครงไม้ก็จะอยู่แบบนี้ ไม่ได้เราไม่ได้ตีฝ้านะครับ ช่องนี้ครับตามที่บอกตอนแรกครับเป็นช่องไว้เผื่อไว้ทำบันไดนะครับ ก็สองเมตร สองเมตรห้าสิบ ขึ้นทางนี้นะครับวน ขึ้นไปนู่นเอ๊ะวนขวาหรือวนซ้าย วนซ้าย วนซ้ายแล้วก็ขึ้นไปด้านขวานะครับอันนี้ลักษณะ ช่องของบันได ที่เราทำเผื่อไว้นะครับ บันไดก็เป็นบันไดไม้ วันนี้ได้มุงแล้วครับวันได้ได้มุงแล้ว มุงช่วงนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็จะ มุงได้เร็วนิดนึงครับครับ ครับ ว่าจะมุงให้เสร็จซีกหนึ่งก็ไม่เสร็จครับช่างบอกว่าพอแล้วนะครับ เอาเสียเสียงจักจั่นร้องเลยครับ อันนี้เราได้มุงหลังคาแล้วนะครับค่ำแล้วครับ ครับสำหรับ อี พี ที่สี่นะครับสร้างกุฏิถวายวัดนะครับฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ